สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกันในกิจกรรมเตรียมความพร้อมเชาว์ปัญญาค่ะ วันนี้นะคะคุณครูก็มีกิจกรรมมาให้เด็กๆได้ทดลองกันนะคะ นั่นก็คือการทดสอบสายตานะคะ และก็ความจำของเด็กๆนะคะ เดี๋ยวเราไปรู้จักกับจุดประสงค์การเรียนรู้กันเลยค่ะ หนึ่ง เพื่อให้เด็กรู้จักสังเกตสิ่งต่างๆได้ค่ะ สอง เพื่อให้เด็กรู้จักฝึกใช้สายตาแยกภาพต่างๆได้ค่ะ สาม เพื่อให้เด็กได้ฝึกทักษะการจำได้ค่ะ โดยให้เด็กๆนะคะจำภาพข้างต้นก่อนนะคะ และหลังจากนั้นนะคะ ภาพก็จะหายไปหนึ่งภาพนะคะ และให้เด็กๆใช้ทักษะความจำและบอกว่าภาพไหนหายไปค่ะ เริ่มจำภาพกันได้เลยค่ะ สลับภาพเลยค่ะ เฉลยค่ะ ภาพที่หายไปนะคะ นั่นก็คือภาพอิโมจิที่หลับอยู่นั่นเองค่ะ เริ่มจำภาพกันได้เลยค่ะ สลับภาพเลยค่ะ เฉลยค่ะสำหรับภาพที่หายไปนะคะ นั่นก็คือลูกลับปี้นั่นเองค่ะ เริ่มจำภาพกันได้เลยค่ะ สลับภาพเลยค่ะ เฉลยค่ะสำหรับภาพที่หายไปนะคะ นั่นคือพนักงานดับเพลิงนั่นเองค่ะ เริ่มจำภาพกันได้เลยค่ะ สลับภาพเลยค่ะ เฉลยค่ะสำหรับภาพที่หายไปนะคะ นั่นก็คือแครอทนั่นเองค่ะ เริ่มจำภาพกันได้เลยค่ะ สลับภาพเลยค่ะ เฉลยค่ะสำหรับภาพที่หายไปนะคะ นั่นก็คือแพนเค้กนั่นเองค่ะ เริ่มจำภาพกันได้เลยค่ะ สลับภาพเลยค่ะ เฉลยค่ะสำหรับภาพที่หายไปนะคะนั่นก็คือส้มนั่นเองค่ะ เริ่มจำภาพกันได้เลยค่ะ สลับภาพเลยค่ะ เฉลยค่ะสำหรับภาพที่หายไปนะคะนั่นก็คือมือที่ชูขึ้นสองนิ้วค่ะ เริ่มจำภาพกันได้เลยค่ะ สลับภาพเลยค่ะ เฉลยค่ะสำหรับภาพที่หายไปนะคะนั่นก็คือแมงป่องนั่นเองค่ะ เริ่มจำภาพกันได้เลยค่ะ สลับภาพเลยค่ะ เฉลยค่ะสำหรับภาพที่หายไปนะคะนั่นก็คือเด็กในวัยทารกนั่นเองค่ะ เริ่มจำภาพกันได้เลยค่ะ สลับภาพเลยค่ะ เฉลยค่ะสำหรับรูปที่หายไปนะคะนั่นก็คือรูปทรงสามเหลี่ยมสีแดงนั่นเองค่ะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ต้องขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะพบกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆที่น่ารักของคุณครูทุกคน